การค้าชายแดนกับประเทศทั้ง 5 ประเทศที่เรามองว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีมูลค่าปีที่แล้วรวมกว่า 2 ล้านล้านบาทนะคะซึ่งก็ถือเป็นประมาณ 12% ของการค้าต่างประเทศของไทยทั้งหมด
เนี่ยมันสำคัญเพราะนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่มาเมืองไทยเนี่ยมากเป็นอันดับสองรองจากจีนนะฮะ
สถานทูตก็เป็นหน่วยงานหลักที่อยู่หน้าด่านอยู่ในประเทศนั้นได้ประสานงานกับหน่วยงานของทางการลาวในการส่งเสริมการค้าต่างๆแล้วก็ส่งเสริมความเชื่อมโยงนะคะ
เพื่อที่จะยังคงรักษาไว้ซึ่งการตอบสนองต่ออุปสงค์อุปทานซึ่งกันและกันนะคะ
ไทยกับลาวเนี่ยมีชายแดนติดกันเนี่ยประมาณ 1,800 กิโลเมตรนะคะมีสะพานมิตรภาพระหว่างกันเนี่ยตอนนี้มี 4 สะพานที่เปิดใช้แล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างสะพานแห่งที่ 5 ที่จังหวัดบึงกาฬบริคำไซอะค่ะก็สถานทูตก็เป็นหน่วยงานหลักที่อยู่หน้าด่านอยู่ในประเทศนั้นได้ประสานงานกับหน่วยงานของทางการลาวในการส่งเสริมการค้าต่างๆแล้วก็ส่งเสริมความเชื่อมโยงล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งมีการเปิดใช้รถไฟลาวจีนทางสถานทูตเนี่ยก็ได้ประสานงานกับฝ่ายลาวเพื่อผลักดันที่จะทำยังไงให้สินค้าจากไทยเนี่ยสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างเช่นไปจีนเนี่ยได้มากที่สุดนะคะ
ก็ไทยมาเลเซียนะครับก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับมีพรมแดนติดกันช่วงที่ผมประจำการอยู่มีการสร้างด่านสะเดาแห่งใหม่สถานทูตก็มีบทบาทนะครับในการช่วยประสานงานนะครับให้เกิดการเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างด่านสะเดาแห่งใหม่ของเรากับด่านในฝั่งมาเลเซียนะครับเพื่อสนับสนุนการค้าชายแดนค้าชายแดนนะฮะมันสำคัญเพราะนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่มาเมืองไทยเนี่ยมากเป็นอันดับสองรองจากจีนนะฮะเห็นได้ชัดเจนเลยตอนที่แบบปิดด่านไปเนี่ยสะเดาเนี่ยซึ่งเคยคึกคักเนี่ยพอปิดด่านปุ๊บเนี่ยที่ด่านนอกสะเดาเนี่ยกลายเป็นเมืองร้างไปเลยนะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียข้ามมาไม่ได้แสดงให้เห็นนะความสำคัญของไอการเชื่อมโยงระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านของเราที่มันมีพรมแดนติดกันนะที่มันเดินทางข้ามไปข้ามมาทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นประโยชน์นะต่อประชาชนในพื้นที่
จริงๆก็ความสัมพันธ์ดีนะครับปกตินะครับการค้าขายชายแดนก็มีความคึกคักนะครับทั้งสองฝ่ายไปแต่จุดสำคัญที่เป็นจุดที่ผู้คนเดินทางสัญจรไปมาก็ส่วนมากก็จะเป็นข้ามแม่น้ำครับอย่างเช่นแม่น้ำเมยที่แม่สอดนะครับแล้วก็แม่น้ำสายที่อำเภอแม่สายครับบริเวณด่านที่สำคัญของไทยกับเมียนมาก็จะมีเช่นแม่สายท่าขี้เหล็กนะครับแม่สอดเมียวดีระนองเกาะสองนะครับทั้งหมดนี้ทางสถานทูตก็เคยได้ไปเยี่ยมชมพื้นที่สำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็เห็นว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างดีคึกคักนะครับทั้งสองฝ่ายก็มีการแลกเปลี่ยนการสัญจรไปมาของประชาชนของทั้งสองฝั่งนะครับโดยเฉพาะฝั่งเมียนมาก็มาซื้อของจากฝั่งไทยฝั่งไทยก็ไปซื้อ ของจากฝั่งเมียนมามีการท่องเที่ยวนะครับทางฝั่งเมียนมาบางจุดก็จะมีจุดที่เป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของนักท่องเที่ยวไทยนะครับสถานทูตสามารถที่จะสนับสนุนกิจกรรมหรือว่าการดำเนินการต่างๆเพื่อส่งเสริมประโยชน์ของความร่วมมือของทั้งสองประเทศได้ครับ
ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญก็จะร่วมมือใกล้ชิดกับสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศหรือสคต.นะคะเพื่อติดตามประเด็นที่สำคัญหรือจำเป็นหรือมีความเร่งด่วนแก้ไขหรือผลักดันทั้งกับรัฐบาลไทยและกับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อที่จะสามารถอำนวยความสะดวกให้การขนส่งสินค้าข้ามแดนสามารถดำเนินไปได้โดยไม่ติดขัดมีความคุ้นเคยด้านวัฒนธรรมและภาษาระหว่างกันค่อนข้างมากนะคะรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องการอำนวยความสะดวกให้การขนส่งสินค้ายังคงเข้าออกได้ตามปกติเพื่อที่จะยังคงรักษาไว้ซึ่งการตอบสนองต่ออุปสงค์อุปทานซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะสำหรับงานทางด้านประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเรามักจะมองว่าหมายถึงกัมพูชาสปป.ลาวเมียนมามาเลเซียแล้วก็รวมถึงเวียดนามด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเสาหลักของการดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศก็ว่าได้เพราะว่าเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ชิดแล้วก็มีชายแดนติดต่อกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่จะเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนที่มีการติดต่อไปมาหาสู่ค้าขายเดินทางท่องเที่ยวก็ถือว่ามีความสำคัญกับเศรษฐกิจโดยเฉพาะของจังหวัดชายแดนของไทยขณะเดียวกันในภาพรวมของการค้าชายแดนกับประเทศทั้ง5ประเทศที่เรามองว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีมูลค่าปีที่แล้วปี 2564 รวมกว่า 2 ล้านล้านบาทนะซึ่งก็ถือเป็นประมาณ 12% ของการค้าต่างประเทศของไทยทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยจะให้ความสำคัญเป็นอย่างมากงานในด้านนี้ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เราต้องทำงานร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังในส่วนของกรมศุลกากรนะคะโดยเฉพาะยิ่งแล้วก็ในส่วนของกระทรวงคมนาคมและอื่นๆเพื่อที่จะผลักดันประเด็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ของประเทศและประชาชนไปในทางเดียวกันรวมทั้งต้องมีการร่วมมือพูดคุยกับภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องด้วยในส่วนที่กระทรวงต่างประเทศดำเนินการเกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือในบริเวณชายแดนหรือว่าการค้าชายแดนเศรษฐกิจชายแดนต่างๆเนี่ยถ้าจะให้พูดง่ายๆสิ่งที่เราผลักดันก็อาจจะพูดได้ว่ามี 2-3 ด้านหลักๆด้านแรกเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและอำนวยความสะดวกด้านที่2ก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือด้านของการติดตามพัฒนาการแล้วก็ประสานข้อมูล กับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะเวลาเราพูดถึงเรื่องเหล่านี้มันก็โยงไปถึงทั้งเรื่องของการส่งเสริมทางด้านการค้าการส่งเสริมให้มีการลงทุนการเชื่อมต่อโครงการความเชื่อมโยงต่างๆที่จะนำการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาเชื่อมโยงกฎระเบียบต่างๆระหว่างเรากับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะช่วยให้การค้าขายไปมาหาสู่ได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมอธิปัตย์ โรจนไพบูลย์ กงสุลใหญ่ ณ แขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ แขวงสะหวันนะเขตเป็นเสมือนประตูเชื่อมโยงระหว่างแขวงภาคกลางและแขวงภาคใต้ของสปป.ลาว
บทบาทหลักๆของสถานกงสุลนะครับก็คือการติดตามสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจนะครับศักยภาพแล้วก็แนวโน้มเกี่ยวกับการลงทุนของแขวงในเขตกงสุลเนี่ยแล้วก็นำมาประชาสัมพันธ์เป็นข้อมูลให้กับนักธุรกิจไทยนะครับที่สนใจจะลงทุนในสปป.ลาวโดยเฉพาะในช่วงที่สปป.ลาวเนี่ยมีพัฒนาการในด้านโลจิสติกส์อย่างก้าวกระโดดอย่างตอนนี้นะครับสปป.ลาวเนี่ยก็กำลังจะมีรถไฟเชื่อมจากเวียงจันทร์มายังเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนและท่าเรือหวุงอ่างของเวียดนามและทางด่วนนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงนครปากเซแขวงจำปาสักซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลาวโลจิสติกลิงก์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยในจังหวัดในภาคอีสานจะสามารถขนส่งสินค้าไปยังจุดหมายปลายทางที่หลากหลายและลดระยะเวลาในการขนส่งได้ครับอีกเรื่องหนึ่งคือสถานกงสุลก็จัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลธุรกิจ Business Information Center หรือ BIC เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2552 เพื่อรวบรวมและให้บริการข้อมูลด้านธุรกิจการค้าและการลงทุนที่เป็นประโยชน์รวมทั้งให้คำแนะนำแก่นักธุรกิจหรือผู้ที่สนใจลงทุนใน 6 แขวงของเขตกงสุลด้วยครับและในช่วงที่มีปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆด้านการค้าเช่นตอนที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยสถานกงสุลก็ได้พบหารือแล้วก็สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์กับภาครัฐและเอกชนของแขวงในเขตกงสุลและจังหวัดชายแดนของไทยที่เกี่ยวข้องในการหาทางแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้การขนส่งสินค้าเนี่ยดำเนินต่อไปได้โดยเฉพาะในช่วงที่มีการปิดจุดผ่านแดนพูดถึงเรื่องโควิดช่วงนั้นสถานกงสุลก็มีหน้าที่ในการติดตามมาตรการที่เกี่ยวข้องของทั้งจังหวัดชายแดนและก็ในแขวงของเขตกงสุลเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้แก่หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและประชาชนไทยและลาวเนี่ยให้ได้รับทราบผ่านช่องทางออนไลน์ของสถานกงสุลใหญ่ด้วยครับแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยแม้จะมีการเปิดจุดผ่านแดนถาวรระหว่างไทยและก็ด่านสากลของสปป.ลาวสำหรับการขนส่งสินค้าและการเดินทางของประชาชนแล้วเนี่ยแต่สถานกงสุลก็ยังคงทำหน้าที่สนับสนุนให้การค้าชายแดนไทยลาวเป็นไปอย่างสะดวกโดยการเชื่อมประสานงานระหว่างจังหวัดแล้วก็แขวงในการผลักดันการเปิดจุดผ่อนปรนการค้าของไทยด่านท้องถิ่นแล้วก็ด่านประเพณีของสปป.ลาวเพื่อช่วยให้การค้าการลงทุนและการแลกเปลี่ยนระหว่างกันในระดับประชาชนเนี่ยกลับมาสู่สภาวะปกติโดยปัจจุบันเนี่ยก็มีความสำเร็จนะครับก็คือจุดผ่านแดนถาวรปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีและด่านท้องถิ่นปากตะพานเมืองละครเพ็งแขวงสาละวันได้เปิดการค้าขายสินค้าระหว่างกันแล้วครับ
หวังว่าจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพบทบาทและหน้าที่ของนักการทูตในการส่งเสริมการค้าชายแดนให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น บทบาทเหล่านี้สอดคล้องกับผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและสปป.ลาว ที่เห็นพ้องที่จะยกระดับและฟื้นฟูความเป็นอยู่ชีวิตของประชาชนและกิจกรรมทางเศรษฐกิจบริเวณพื้นที่ชายแดนให้กลับมาเป็นปกติภายหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงนะแล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายที่ทั้งสองฝ่ายตั้งเป้าที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
นักการทูต The Series เสาร์หน้าเวลา1 ทุ่มตรง แวะไปเยี่ยมชมองค์การสหประชาชาติที่ตั้งอยู่ในเมืองต่างๆ แล้วมาดูว่าภารกิจของนักการทูตไทยในการเป็นตัวแทนประเทศจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ช่อง MFA Thailand Channel เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆ จากกระทรวงการต่างประเทศกันด้วยนะคะ